เสือโคร่งยาวสี่ศอกหนีไฟป่าล่าวัวชาวบ้านกินเป็นอาหารเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบพร้อมตั้งกล้องดักถ่ายเพื่อติดตามความเคลื่อนไหววันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพบบุคคลที่ใช้นามว่ากระต่ายทองผาภูมิประสมนำภาพซากวัวที่ถูกเสือกินเป็นอาหารเหลือเพียงแค่ครึ่งตัวมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก พร้อมกับระบุข้อความว่าแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านโบอ่องทราบเนื่องจากเมื่อวาน หก เมษายนได้มีชาวบ้านพบเห็นเสือออกหากินบริเวณห้วยมะนาวใกล้หมู่บ้านและได้กินวัวของชาวบ้านไปนั้นวันที่ เจ็ด เมษายนเสือได้ย้อนกลับมาอีกเตือนชาวบ้านหากไม่มีธุระจำเป็นควรงดออกจากบ้านในเวลากลางคืนหรือบริเวณที่พบเจอเสือหลังจากโพสต์เฟซบุ๊กมีสมาชิกเข้าไปแสดงความเป็นห่วงเป็นจำนวนมากแต่บางรายได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้เช่นแสดงความคิดเห็นว่านี่เป็นสัญญาณของความอุดมสมบูรณ์ในป่าเขตบ้านเราฝากพี่น้องชาวบ้านทั้งสามหมู่บ้านช่วยกันดูแลรักษาสัตว์ป่าอนุรักษ์และช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับสัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงด้วยครับโดยธรรมชาติของเสือแล้วมนุษย์ไม่ใช่เป็นเป้าหมายและไม่ใช่เหยื่อของเสือจากการสอบถามข้อมูลทาง เฟซบุ๊ก ทราบว่าช่วงบ่ายของวันที่ หก เมษายนชาวบ้านหมู่ที่สองบ้านโบอ่องตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีได้เดินทางเข้าป่าเมื่อไปถึงบริเวณป่าริมห้วยมะนาวที่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลมชาวบ้านคนดังกล่าวพบเสือกำลังกินซากวัวด้วยความตกใจชาวบ้านรายดังกล่าวจึงรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดจากนั้นจึงรีบแจ้งนางไพเราะคล้ายมีกำนันตำบลปีล็อกและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมทราบจากนั้นวันที่ เจ็ด เมษายนเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมและนายไพเราะคล้ายมีกำนันตำบลปีล็อกได้เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุด้วยการใช้เรือโดยใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า นาทีก็ถึงเมื่อไปถึงพบว่าบริเวณลำคอมีบาดแผลจากการถูกเขี้ยวเสือกัดเข้าที่หลอดลมส่วนบริเวณลำตัวช่วงหางและขาด้านหลังถูกเสือกัดกินเป็นอาหารมีบาดแผลขยายวงกว้างมากขึ้นกว่าวันที่ชาวบ้านพบ เมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาจึงแสดงให้เห็นว่าเสือตัวดังกล่าวได้หวนกลับมากินเหยื่อเป็นอาหารอีกครั้งหนึ่งล่าสุดเมื่อเวลา เก้านาฬิกานายอภิสิทธิ์สมบัติมาศหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเปิดเผยว่าเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมประจำหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาแหลมที่ปขเก้าโบอ่องได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่บ้านโบอ่องว่าพบเสือโคร่งลำตัวยาวประมาณสี่ศอกกำลังกัดกินวัวที่บริเวณดังกล่าวข้างต้นจากนั้นตนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปตรวจสอบโดยจุดที่วัวถูกเสือลากกินเป็นอาหารนั้นอยู่บริเวณพิกัดที่ สี่ เจ็ด พี ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง อี หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ สาม สอง ห้า เอ็น ป่าห้วยมะนาวห่างจากชุมชนบ้านโบอ่องหมู่ที่สองตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร สำหรับซากวัวที่เหลืออยู่ เจ้าหน้าที่คาดว่าเสือตัวดังกล่าวจะหวนกลับมากินเป็นอาหารอีกอย่างแน่นอน ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ติดตั้งกล้องดักถ่ายเอาไว้ เพื่อดูความเคลื่อนไหวของเสือตัวดังกล่าว ทั้งนี้สืบเนื่องจากพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมและอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเมียนมา ได้มีสถานการณ์การเกิดไฟป่าเป็นบริเวณกว้าง เสือที่อาศัยอยู่ในผืนป่าไม่สามารถอยู่ดำรงชีวิตได้ จึงหนีออกมาอาศัยอยู่ที่ป่าห้วยมะนาว ก่อนเกิดเหตุคาดว่าวัวตัวดังกล่าวกำลังลงมากินน้ำที่ห้วย จึงถูกเสือที่กำลังหิวโหยล่าไปกินเป็นอาหาร ดังนั้นจึงขอฝากเตือนไปถึงประชาชนว่า หากไม่จำเป็นก็อย่าเข้าไปในป่าจุดที่พบเสือโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้